สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของการได้ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง เรื่องราวของความรู้สึกนะคะพี่น้อง รู้สึกว่ามีความสุขนะคะพี่น้อง เออ เพราะว่าหยัง เพราะมีความตั้งอกตั้งใจเนาะพี่น้องเนาะ เออ ได้เห็นอีหลาน้อยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นโดนแล้วนะคะพี่น้อง มาเห็นบาดนี้ก็คือเก่าละเฮ็ดอ๊อกปักอยู่นะคะพี่น้อง โตน้อยๆนะคะ โอ้ยหนัวเงือดไหลบัดเฮาเบิ่งอยู่ในจอเด้เพิ่นละเป็นสาว เป็นผู้ใหญ่แม่นบ่พี่น้อง จริงๆแล้วผู้น้อยๆพี่หมอนอิงกับผู้น้อยๆนะคะพี่น้อง เออพร้อมกันนี้ก็ไปหาบอสโจนำพี่น้อง เออ บอสโจก็บ่ได้เป็นผู้ใหญ่พี่น้องเฮ็ดออบเปาะอยู่ก็ยังว่าอุ้ยบ่ว่าเป็นแนวใดนะคะพี่น้องต้องให้พ่อๆแม่ๆ FC ไปเห็นเองเบิ่งเองเนาะพี่น้อง ตามนั้นนะคะพี่น้องไอ้เพชรเองก็มีความตั้งใจนะไอ้เพชรไปตะเวนเลยเด้เออหาลางผู้ลางคนก็ให้เข้ามาทักทายไอ้เพชรอยู่ในไลฟ์สดอยู่ไอ้เพชรไลฟ์สดประมาณ เอ่อประมาณห้าโมงห้าโมงกว่าๆนะคะพี่น้องนะประมาณนั้นนะคะ เออเข้าไปย้อนไปเบิ่งได้นะคะพี่น้องและแน่นอนที่สุดนะคะพี่น้องเพิ่นเอารถมาจอดไว้เลยว่าถ้าไปรถที่เพิ่นว่าสิแจกนะแม่พี่น้อง <laughs> อ่อนซ่อนหลายเออ อยากได้อยากได้เนาะพี่น้องเนาะเออสรุปพี่น้องบอกเรื่องเล่าของรถนะคะพี่น้องทายไม่เบิ่งพร้อมเด้บ่แน่เด้บ่แน่เด้นะคะเบิ่งหมายเลขทะเบียนก็แล้วกันนะคะพี่น้องเออต้องมาถึงช่วงนี้ต้องใส่แม่พญาสายซอบเนาะพี่น้องเออตัวเลขนะคะพี่น้องก็คือหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเด้อรถคันนั้นนะคะพี่น้องสรุปแล้วเพิ่นบ่ได้แจกดอกพี่น้อง เพราะว่าแอดเพ่นก่อนสิกลับนะคะแอดเพ่นบอกฟังก่อนก่อนสิกลับน่ะแอดเพ่นเองไปถามน้องผู้ขายบัตรว่าเป็นจังไดลูกใกล้สิฮอดหมื่นไปนางบอกว่ายังเลยค่ะแม่ <laughs> เออแน่นอนที่สุดคาดการณ์ว่าก็น่าจะเกินกว่า ห้าพัน ขึ้นอยู่นะคะแต่เรื่องราวของการที่จะให้ฮอดหมื่นนี่ถ้าบ่ถึงก็เป็นไปตามกติกาเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนั้นเฮาไปเอาความสุขเด้ความสุขก็คือหยังสำหรับตัวแอดเพ่นเองเนาะแอดเพ่นเป็นยูทูบเบอร์สายนอกนะคะพี่น้อง แต่ด้วยความมาแอดเพ่นเองเป็น Jo ทู นะพี่น้องเออเข้าไปนะคะพี่น้องแอดเพ่นเองจะไปตามกฎตามกติกาเพิ่นนั่นละนะคะพี่น้องเออหลังจากไปถ่ายทำไลฟ์สดแล้วแอดเพ่นเองก็ออกมาหากินข้าวนะคะพี่น้องเออกินข้าวกินน้ำเสร็จภารกิจกะเข้าไปนะคะพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไป นะคะยังได้บัตรมาอยู่เด้พี่น้องเออเรื่องราวของบัตรนี่จะได้บอกตัวเลขกันอยู่นะคะพี่น้องเนาะตัวเลขของบัตรแอดเพนนะคะพี่น้องศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่โอ้ยเนาะคืออ่านกลับไปกลับมานะคะพี่น้องเออ ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้านะคะพี่น้องอ้าวตามนั้นพร้อมกันนี่รถคันที่เพิ่นว่าสิมาแจกกันหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนั่นน่ะเห็นบ่ได้ตัวเลขอีกแล้วใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง นะและพร้อมกันนี้นะคะพี่น้องหลังจากนั้นอีหลาน้อยก็ check sound เอออีหลาน้อยก็ check sound นะคะพี่น้องเพราะระหว่าง check sound นะไอ้เพื่อนเองก็ไปขอถ่ายรูปนำอีหลานะคะก่อนหน้านี้ก็ได้นำมาไล่ไปให้อีหลาน้อยนะคะพี่น้อง พร้อมกับพร้อมกับเอ่อของอยู่ของกินเล็กน้อยนะคะพี่น้องเนาะตามกำลังเนาะพี่น้องตามนั่นนะคะก็ได้ไปมอบให้กับบอสโจนำนะคะฝากไปให้น้องลำเพิ่นลำแพนกันแล้วกันนะคะพี่น้องนะอันนี้คือสิ่งที่ภาคภูมิใจนะคะพี่น้องต่อจากหันมาก็มาขอถ่ายรูปกับอีหลาหน่อยเด้อีหลาเวที โอ้ยพี่น้องช่วงที่ได้ไปขอถ่ายรูปกับอีหลาหน่อย เอ โอ มาพอดีวันนี้พี่น้อง โอ เอ เออแฝด โอ เอ นะคะพี่น้องก็คือนักร้องผู้ที่เพิ่นมีชื่อเสียงโด่งดังเออไอ้นั่นหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นเปิดตั้งแต่เพลงเพิ่นเด้เออ เอ โอ นะคะพี่น้องเพลงอีหยังก็ อ่าน้ำตาบักเตี้ยนะคะพี่น้องเออเออประมาณนั้นนะคะพี่น้อง บอกว่าพอจะเพิ่นมาฮอดเท่านั้นล่ะพี่น้องที่หลาน้อยก็ผันหันอวยไปทางเพิ่นอยู่นะคะพี่น้องก็เลยเป็นเรื่องราวของการว่าได้รอคอยระหว่างรอคอยบัดนี้พี่น้องสิบอกความน่าตื่นเต้นให้เบิ่ง ไปจับมือน้อยๆอีหลาน้อยไว้เออ พอจะจับไว้นั่นล่ะอีหลาน้อยพันหันไปทางโอเอมันบ่ล่ะ หันไปโดนเติบบ่หันมาจากเทื่อเออส่วนแอดเพนนะคะจับมืออีหลาน้อยปั๊บเป็นว่าล่ะครับบีบหน่อยนึงเหมือนจะเอิ้นอีหลาน้อยละถ่ายรูปกับแม่ก่อนประมาณนั้นอีหลาน้อยก็หันมาหันมามือเดียวนางก็หันไปบ่เบิ่งยังบ่แล้ว จับไปจับมาพี่น้องสามเที่ยว มือน้อยๆที่ใบอยู่หันแอดเพนค้ำไปค้ำมา แอดเพนค้ำครบทั้งสามนิ้วเลยพี่น้องเพราะว่าได้ได้ควักลูกสามเทื่อนะคะพี่น้อง เอออันนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวของความประทับใจเนาะพี่น้องเออได้จับมืออีหลาน้อย ได้บีบปุ๊บครั้งแรกว่าละเออหันมาถ่ายรูปกับแม่ก่อนถูกป่ะบีบปุ๊บอ้าวนิ้วสี่ตัวนี้ว่าสั่นว่าเออถ้าโดนบีบอีกบีบปุ๊บอีกหลาน้อยหันมาหน่อยนึงก็หันขึ้นไปอีกนิ้วกลางตัวนี้เอาไว้บอกว่านั่นนะคะพี่น้องเออบัดสุดท้ายนิ้วนางจับไปจับมา เป็นว่าคำนวณออกเลยค่ะทั้งสามนิ้วเรื่องเลยจับไปเลยพี่น้องนี่ภาพประกอบเออเห็นว่านี่มันเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะพี่น้องระหว่างนั้นคือ คนบ่ใครบ่มาหุ่มอีหล่าแล้ว ก่อนหน้านี้เพิ่นมาหุ่มมาตุ้มพี่น้องแอดเพิ่นเองอยู่ไกลๆซะก่อนเด้แม่นบ่ล่ะเออบัดพอแต่เพิ่นเขาเจ้าห่างหายออกไปเขาเจ้าได้ถ่ายเบิดแล้วเขาเจ้าก็ออกแม่นบ่ล่ะเหลือเจ้าของได้บัดนี้โอ้เนาะและแน่นอนที่สุดต้องขอบคุณตากล้องนะคะพี่น้องเออช่องอ่าคุณครัวคุณหนุ่ยว่าเพิ่นมาถ่ายรูปให้แอดเพิ่นนะคะพี่น้องโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเห็นบ่เพิ่นก็มีความกรุณากับแอดเพิ่นขนาดเด้เออท่าไหมถ่ายอีหลาน้อยหันมาดูกันเด้อถ่ายอีหลาน้อยหันมาก็โอ้พี่น้องมันเป็นความสุขกันเด้เออได้จับมือน้อยๆนะคะพี่น้องพร้อมกันนี่ยังบอกว่าอีหลาเอ่อก่อนหน้านี้ไปถ่ายรูปกับลูกมันมาเอาบัตรไปใส่มือลูก แม่มันหมานเด้อว่าซั่นเอาบัตรที่แท้มันก็บ่ครบหมื่นเนาะพี่น้องเออประมาณนั้นนะคะนี่บอกว่ามาเว้าความรู้สึกล้วนๆเลยเด้เออ ต่อจากนี้นะคะพี่น้องวันนี้อีหลาน้อยก็ ขึ้นทำการเช็คซาวด์อีหยังเสร็จแม่นว่าล่ะอีหลาน้อยก็กลับเข้าไปนะคะไปแต่งตัวประมาณนั้นนะคะไอ้เพื่อนเองก็เข้าไปหาบอสโจสุดตัวบัดนี้แม่นบ่ล่ะเข้าไปหาบอสโจก็ได้พูดคุยนู่นนี่กับบอสนำจักหน่อยนะคะพี่น้องพร้อมกันนี่ก็ได้ฝากข้าวต้มขนมไปให้อีหลาสองนางนะคะพี่น้องเออดูเอ่อลำเพิ่นลำแพนส่วน YouTube กินบ่ทันได้ <laughs> เอาไว้ซะก่อนนะคะโอเคนะคะพี่น้องนี่คือเอิ้นเรื่องเล่าของความรู้สึกนะคะสำหรับแอดเพนแอดเพนมีความรู้สึกแบบนี้นะคะพี่น้องต่อจากหันก็ออกมา รอรับชมนะคะพี่น้องปะเอิญว่าแอดเพนเองก็ไปนั่งอยู่ไกลจักหน่อยเดี๋ยวคลิปหน้าสิมีมาบอกฟังว่ามันเป็นจังใดนะคะพี่น้องเอาตามนั้นนะคะพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆในความกรุณานะคะพี่น้องหากท่านใดว่ากดติดตามก็ฝากกดติดตามนำอยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดนะคะพี่น้องมีความรู้สึกแบบใดในช่วงจังหวะที่ได้อยู่กับอีหลาน้อยอาลังผู้ลางคนก็ได้ไปเห็นแล้วเด้แม่นบ่ล่ะคะคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ พร้อมกันนี่ท้ายคลิปนะคะพี่น้องอีหลาน้อยกับพ่อโจเพิ่นก็ฝากช่องให้กับเพิ่นคือเก่าโอ้ยเพิ่นมาสิไปเพิ่นฝากช่องให้ใหม่บ่แม่นแต่นี่ลืมข้าวพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ